สวัสดีครับพี่น้องผมวีรยุทธ์ต่างใจเย็นจากวีรยุทธ์มินิสทรีพันธกิจผู้กล้าวันนี้มีความยินดีที่จะนำคำหนุนใจมาแบ่งปันให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับโดยคำหนุนใจของวันนี้คือคำว่าคิดจะรุ่งต้องมุ่งพระคริสต์ อ้างอิงมาจากพระวจนะของพระเจ้าพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 ข้อที่ 13 ซึ่งมีใจความดังนี้ ถ้าท่านเชื่อฟังพระบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้และระวังที่จะทำตามพระยาเวห์จะทรงทำให้ท่านเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางทำให้สูงขึ้นเท่านั้นไม่ใช่ให้ต่ำลง พี่น้องที่รักครับหากเราพูดถึงคำว่ารุ่งเราก็มักจะมองเห็นเฉพาะเรื่องธุรกิจ การเงินการลงทุนเท่านั้นนะครับ แท้จริงแล้วเราสามารถประยุกต์ ใช้ได้กับชีวิตของเราในการติดตามพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าระวังที่จะทำตามผลลัพธ์ก็คือพระเจ้าจะทำให้เราเป็นหัวไม่ใช่เป็นหาง พระองค์จะทรงทำให้ท่านสูงขึ้นเท่านั้นไม่ใช่ให้ต่ำลงนะครับพี่น้องครับ นี่คือเคล็ดลับนะที่เราสามารถบอกคนอื่นได้ด้วยตั้งแต่เป็นเด็กมาครับพี่น้องครับ พ่อแม่ของเราเนี่ยท่านมักจะ สอนเรา แนะนำเรา ว่าให้เราเนี่ย เรียนสูงๆ จบออกมาจะได้มีการมีงานทำ และ สามารถ ขึ้นไปสู่ระดับที่สูงขึ้นนั่นก็คือการเป็นเจ้าคนนายคนนั่นเองนะครับ นี่คือความมุ่งมั่นปรารถนาของคุณพ่อคุณแม่แต่แท้จริงแล้วพี่น้องที่รักครับพระเจ้า อยากให้เราเป็นหัวไม่ใช่เป็นหาง มีชีวิตที่อยู่เบื้องบนสุดเสมอ นะเบื้องบนสุดเสมอหมายความว่าเป็นผู้นำของกลุ่มขององค์กร แต่เราจะทำเช่นนั้นหรือเป็นเช่นนั้นได้ ง่ายนิดเดียวครับพี่น้องครับ คือการใส่ใจฟังพระวจนะของพระเจ้า ใส่ใจพระบัญชาใส่ใจพระบัญญัติของพระเจ้า พอเราใส่ใจพอเราฟัง มีใจเชื่อฟังมีใจที่จะฟังมีใจที่จะทำตาม อันนี้มีใจนะมีใจที่จะทำตาม เมื่อเรามีใจแล้ว เรา ลงมือทำครับ ลงมือทำตามพระบัญญัติของพระเจ้า ลงมือทำตามข้อความซึ่งปรากฏในพระวจนะของพระเจ้า เช่นพระเจ้าบอกว่าให้เราเชื่อฟังพระเจ้า ถ่อมใจ มีใจกล้าหาญมีความเชื่อฟังพระเจ้าดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามพระวจนะของพระเจ้า รักพระเจ้านมัสการพระเยซู ประกาศพระนามของพระองค์เทิดทูน รับใช้ด้วยความรัก รักซึ่งกันและกัน พี่น้องครับเราจะรู้จักพระบัญชาหรือพระบัญญัติของพระเจ้าได้ก็ต่อเมื่อ เราเปิดพระคัมภีร์แล้วก็อ่านจากข้อความ เหล่านั้นนะครับเพราะเป็นข้อความที่ให้ชีวิตเป็นข้อความที่มีฤทธิ์อำนาจเป็นข้อความที่หนุนใจมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้นะครับพี่น้องครับดังนั้น นี่คือเคล็ดลับหากเราคิดจะรุ่งเรือง คิดจะเจริญขึ้น สูงขึ้นเหนือขึ้น อยู่เบื้องบนสุดไม่อยู่เบื้องล่างเลยนะครับ เชื่อฟังพระเจ้า ใส่ใจ และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดในพระวจนะของพระเจ้า เช่น ความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อกเกิดของความรู้ คนที่ยำเกรงพระเจ้า พระเจ้าประสาทประสิทธิ์วิชาความรู้ให้กับเขา วางใจในพระเจ้า ด้วยสุดใจของเรา พึ่งพาพระเจ้า พึ่งฤทธานุภาพ ในพระวจนะของพระเจ้า เชื่อพระเจ้าวางใจในพระเจ้าหมายความว่า เชื่ออย่างต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้พี่น้องที่รักครับจะทำให้เรา ได้รับพระพร ตามพระสัญญานี้ คำอวยพร การอวยพรของพระเจ้าพร้อมแล้วครับพี่น้องครับที่จะให้เรา สูงขึ้นทางเดียว ไม่ต่ำลงเลย ถ้าเราพร้อมมารับเอาด้วยความเชื่อพี่น้อง ใส่ใจพระวจนะของพระเจ้า ทำตามพระวจนะของพระเจ้า เทิดทูนพระเยซูคริสต์ พระเจ้าของเรา รับรองพี่น้องครับชีวิตของเรา จะสูงขึ้นทางเดียว ไม่ต่ำลงเลยแน่นอน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องและขอถวายเกียรติแด่พระเยซู ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามวีรยุทธ์มินิสทรีพันธกิจผู้กล้า ขอพระเจ้าได้โปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับอย่าลืมนะฮะ คิดจะรุ่ง ต้องมุ่งเชื่อฟังพระคริสต์ คิดจะรุ่งต้องมุ่งปฏิบัติตามคำของพระคริสต์ที่อยู่ในพระวจนะของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ